Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่กับช่องพี่ไอน้องข้าว Channel กันนะคะวันนี้เขาจะมารีวิว
นี่ค่ะปากกาพ่นสีค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอแกะให้น้องขวัญข้าวก่อน เฮ้ โห น่าเล่นมากเลย
อันนี้นะคะจะมีสีนะคะ
อันดับแรกมีอะไรบ้าง มีที่พ่นสีค่ะนี่
นี่แล้วก็มีกระดาษ2แผ่นนะคะ
ไหนเดี๋ยวชูกระดาษให้ดูก่อนนะคะ ว่ากระดาษ2แผ่นเป็นยังไง
นี่ค่ะมีสติกเกอร์1แผ่น
นี่ค่ะเป็นกระดาษ2แผ่นเป็นแบบนี้นะคะ1แผ่นเป็นรูปเอลซ่า
อย่างนี้
นี่ค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่ค่ะ เป็น
จะ
มีโน้ตให้เขียนด้วยนะคะ ว่าเราอยากเขียนอะไรลงไปในน
ฉั
ี้
นอยากได้เขียน
แล้วก็ มีสติกเกอร์รูปเอลซ่าด้วยนะคะ
ฉันอยากได้รูปเอลซ่า
แล้วก็ที่พ่นสีค่ะนี่ค่ะ
ฉันอยากได้รูปเอลซ่า
ที่พ่นสีให้พ่นสีอะไรก็ได้
หนูชอบ
เดี๋ยวขอชูก่อน นี่ค่ะ นี่ มี3แผ่นนะคะ เขาจะให้เราพ่นนี่น้องๆค่ะ มีใครทายออกบ้างคะว่านี่คือรูปอะไร แล้วก็มีที่พ่นมีสีนะคะ มีสีดำ น้ำเงิน เอ้ย อันนี้น้ำเงินหรือฟ้า ฟ้า ส้ม เขียว น้ำตาล ม่วง ชมพู แล้วก็สีเหลือง เหลืองเรืองแสงนะคะ นี่ แล้วก็สีชมพู ชมพูอ่อน เมื่อกี้ไป ใช่ ชมพูอ่อน แล้วก็สีแดง นี่ แล้วก็ทุกอันนะคะ ก็จะเป็นเอลซ่าเลยนะ นี่ เป็นรูป snowman นะคะทุกคน นี่
ใช่ค่ะนี้กัน
มีทั้งหมดกี่สี ขวัญข้าวนับให้ฟังหน่อย
มานี่ค่ะเดี๋ยวหนูนับเอง
โอเค มีกี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10สีนะคะ
ใช่ค่ะ มี10สี พอดีเลยค่ะทุกคน
แล้วก็จะเปิดอันนี้
นี่อันนี้เป็นรูปเอลซ่าเลยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ ขวัญข้าวจะทำอะไรก่อน
วาดรูป
วาด
ถ้าเด็กๆจะวาดรูปเองต้องให้ผู้ใหญ่ ถ้าเด็กๆไม่อยากวาดรูปเองให้ผู้ใหญ่วาดให้ก็ได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขวัญข้าวจะวาด จะเขียนโน้ตสดจดหมายหาคุณแม่หรือว่าจะระบายสีก่อนดี
หนูอยากให้พี่ไอวาดเอลซ่าค่ะ
โอ้โห ให้พี่ไอวาดเอลซ่า มีความมั่นใจสูงมาก ให้วาดจริงๆเหรอ
จริง
ขวัญข้าว ให้พี่ไอวาดเอลซ่า เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าพี่ไอจะวาดเอลซ่าออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูน้องขวัญข้าวพ่นกันดีกว่าค่ะ อ่ะไหนขวัญข้าวเริ่มพ่นเลยพ่นในนี้ค่ะพ่นในนี้ ใช้นิ้วโป้งกด ขวัญข้าวทำอะไรอยู่คะ
กำลังบีบสีอยู่ค่ะ
โห อันนี้เป็นสีอะไรคะ ที่กำลังพ่นอยู่
สีม่วง
โอเค อ่ะ เดี๋ยวทำเลยค่ะ คิด น้องๆทายดูซิว่า ขวัญข้าวพ่นเสร็จจะออกมาเป็นสีอะไร
อยากเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
ขวัญข้าวคิดว่าจะออกมาเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีม่วงเป็นสีใสรุ้งค่ะ
พ่นออกมาพ่นเสร็จแล้วอ่ะจะเป็นรูปอะไร ไม่ใช่สีอะไร
รูปเอลซ่าค่ะ
รู้ได้ไง
ก็หนูรู้อะว่ามันเป็นเอลซ่าจริงๆอะ
หรอเก่งยังเลย โห ดู เก่งมากเลยพ่น จับสียัดลงไปยัดดีๆหรือยังคะ
แม่ดีๆแล้วค่ะ
โอเค สีมันออกหรือเปล่า
ต้องบีบเยอะ
ออกไหมคะ
ไม่ออกค่ะ
เดี๋ยวพี่ไอช่วยแก้ไขก่อน ถือไฟ
ไหนต้องบีบ กระดาษเปล่า
ไห นพี่ไอ เดี๋ยวพี่ไอช่วย นี่ต้องยัดลงมาให้สุดแล้วก็ นี่จับใส่ตัวนี้จับลงมา ทำไมสีนี้ไม่ออก ไหนลองเทสใหม่ สีนี้ไม่ออกจริงๆด้วย
งั้นเปลี่ยนเป็นสี แดงดูสิคะสีแดงดู หนูอยากได้สีแดง
งั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ค่ะทุกคน ขวัญข้าวหยิบสีแดงมาหน่อย
ปิดฝาด้วย
หยิบสีแดงมาหน่อย เดี๋ยวพี่ไอลองเทสดูก่อน ทำไมไม่มีสีไหนออกเลย นี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดระหว่างการพ่นสีนะคะ เพราะว่าพ่นสีไม่ออกค่ะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มพ่นได้แล้วค่ะทุกคน โห เก่งจังเลย มันออกอีกไหมอ่ะ พ่นกดแรงๆ กดแรงๆ นี่ค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะว่าออกมาจะเป็นสีอะไร ใช่ไหมข้าว
ใช่ค่ะ
มันแน่นใช่ไหม
เนี่ย
นี่ค่ะ ขวัญข้าวก็ระบายเสร็จแล้วไหนช่วยให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไม่งั้นมันมีอีกอันนึงอะที่ทำไม่เสร็จ
นี่ค่ะ รูปเอลซ่าเหมือนไหมเนี่ย เหมือนเอลซ่าไหม
มา ก็ระบายในนี้ด้วยถึงจะสวย
นี่ค่ะทุกคน ขวัญข้าวก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต่ออันที่สองเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นการระบายสีนะคะ
ต่อไปเป็นการระบายสีเอลซ่าที่พี่ไอวาดนะคะ
เอลซ่าสีฟ้า
เริ่ม สีฟ้า เดี๋ยวพี่ไอถอดก่อน
ชุดต้องสีฟ้า
นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องขวัญข้าวก็จะระบายสีเอลซ่าสีฟ้าก่อนนะคะ
ผมสีดำนะ
ผมสีน้ำตาลก็ได้
แต่หนูอยากได้ผมสีดำ
ผม โอเค ระบายชุดสวยๆเลยนะ
ถ้าออกนอกเส้นนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ มันแค่ออกนิดเดียวค่ะ มันแค่ออกนอกเส้นนิดเดียวนะคะ อันนี้มันแค่ออกนอกเส้นนิดเดียว
นิดเดียวเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องขวัญข้าวขอระบายสีก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องการใช้สมาธิใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คืออันนะที่อันที่อยู่ข้างล่างคืออันแรกนะคะคือระบายสี อันนี้คือระบายสีต่ออันต่อไปค่ะ
อันนี้คือ
พ่นค่ะ
เอลซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือพ่นสีนะคะ
อันนี้ก็คือแบบวาดระบาย แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแบบพ่นสีใช่ไหมคะน้องข้าว
ใช่ค่ะ
โอ้โห ขวัญข้าวระบายสีสวยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากพ่นสีแบบขวัญข้าวไปซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นนะคะ
เขาได้จ่ายไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้จ่ายเลย
หนูทำสำเร็จไหมคะ
สำเร็จค่ะ ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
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 จุ๊บก่อน จุ๊บหน่อย
ค่อนข้าง
In the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shining through the city.